ดูไลฟ์สดนะ
เออลุงไลฟ์สดเองนะ
ฮ่าฮ่า
อ่า
ไลฟ์สดไลฟ์สด YouTube ใช่ไหม
ใช่ ตอกเส้นแก้เข่าเสื่อม
งั้น อ๋อ แก้ความเสื่อม
อ่ะ เอาไกลๆหน่อย
เดี๋ยวเอาผมไปออกงั้นเดี๋ยวก็เดี๋ยวสาวๆก็ตามหาผมอยู่ลุง
เออ
<laughs>
โอ้โห ตายแล้ว
เดี๋ยวสาวๆเข้าใจผิดอีก
เออ
ทำไมหนุ่มแท้
เออ
เออ
เดี๋ยวหาลุงแปลงร่าง
มันได้เท่าไหร่
อ่ะ เมื่อกี้ยังร้องอยู่เลย
ค่ะเตรียม
<laughs>
ไม่หนุ่มเนี่ยรุ่นเดียวกันเนี่ยใกล้ๆเป็นน้องก็ปีหนึ่งอย่างเงี้ยนี่
อืมเจ็บ
เจ็บไหม
เจ็บค่ะ
จริงเหรอ
ใช่ ลุงก็ศูนย์แปดอันนี้ศูนย์เก้า
แบบ เจ็บเจ็บแบบแสบๆอ่ะ
อยู่ๆก็เออบุญสัมพันธ์นะลุงเนาะได้
เลือดมันวิ่ง
อ่า
<laughs>
ใช่ใช่
อืม
ตรงนี้เจ็บ
ก็ตั้งแต่ตั้งแต่โทรมาให้ถ้าทำป้ายให้แล้วมันฟังการคุยกันอะไรมันถูกชะตากันแล้วคน
เจ็บค่ะ ข้างนี้เจ็บกว่าข้างนี้เยอะเลย
ใช่ใช่ใช่
อ่ะ ก็บอกแล้วข้างนี้มันหนักกว่าข้างนี้
ข้างข้างนี้ยังไม่เจ็บมากข้างนี้ข้างนี้
อืม
ครึ่งของครึ่งอ่ะนี้เลยอ่ะอันนี้เจ็บมากเลย <chuckles> อ๋อ
ขนาดเหมือนตอกเบาๆเองนะเนี่ย
ใช่
ใช่ เจ็บเจ็บมากเลยอ่ะ เจ็บกว่าอันนั้นเลยอ่ะเจ็บมากกว่าอันนั้นตั้งเยอะ
นะเดี๋ยวก็เบา
สองเท่าอ่ะ
อดทนค่ะอดทนเดี๋ยวจะได้หาย
อืม
เออ
เจ็บแล้วก็ร้อง
<laughs>
<laughs>
อดทนอดทน
อู้ยอ่ะอ่ะอ่ะ
อยากหาย <chuckles>
อ่ะหาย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 
เดี๋ยวหายเดี๋ยวหาย อดทนไว้
เหงื่อแตกเลยอะพลักเลย
นี่ นี่ตรงนี้ โอ้โน่นโน่นโน่นอย่าเอาชงชงยามันนะ
อืม
อ๋อมียากินด้วยเหรอ
ยาไอ้เนี่ย
น้ำน้ำชาน้ำชา น้ำชา
ชาไอ้ละลายไขมัน
น้ำชา
อ๋อ
น้ำชาครับ น้ำชา
ยาละลายไขมันอย่าบอกว่าขายชาละลายไขมันด้วยนะ
มันเป็นไม้เป็นไอ้ พืช
ไม้ลางแดง
ไม่ใช่ยาเป็น
ไม่ใช่
เป็นใบไม้
เป็นใบไม้
สมุนไพรสมุนไพร
สมุนไพรอะเป็นสมุนไพร
มันก็หอม
พูดยาไม่ได้
ไม้
อ๋อไม่
ไลฟ์สด <laughs> สมุนไพรเป็นไง
ไม่ใช่ยาเหมือนกับน้ำชาแหละ
น้ำชา
น้ำชา
กินเยอะๆ อื้อหือกลืนเข้าไปเลย
ไอ ขมไหมคุณป้า
น้ำชา มาเหอ
ผมไหม
ไม่ขมหรอกค่ะเหมือนน้ำชาหอมๆนิด
ชื่นใจหอม
อ๋อเหมือนน้ำชา หนูซื้อมาต้มกินได้ไหม
เมื่อเช้านี้ก็ล่ออัญชันเข้าไปกับใบไอ้นี่ไอ้
นี่ไง
ไอ้
เนี่ย
นี่
นั่นเคยกินอัญชันนะ
อ๋อคุณ คุณลุงขายด้วยเหรอ
เนี่ย เขา
ค่ะ
ปกติเขาขาย
เออ
ร้อยห้าสิบแล้วเขาพิเศษให้กับหนูเขาบอกสองร้อยห้าสิบ
<laughs>
โอ้โห
<laughs>
โอ้โห
เจ็บมาก
เดี๋ยวนะ
ฮะ
ตังตังตังค่าป้ายร้านยังจะไม่มีเลยเนี่ย
อ๋อ
เออ ค่ะ
วันนี้เบาเลยไหม
ค่ะ เบาค่ะ
เทวดาส่งลุงมาโปรดสัตว์นะ
เบาไหม
ค่ะ
ไม่ ไม่ บาง บางทีเทวดามองผิดไปก็อยากจะขูดเลือดปูบ้างนิดหน่อย
แล้วตรงนี้ ตรงนี้
ได้ค่ะ
ตรงนี้
แต่ตรงนี้จะเจ็บอยู่
ตรงนี้เจ็บอยู่นะ
ค่ะ ตรงนี้ ตรงนี้เจ็บค่ะ
อ๋อ
ไม่ให้หนูไปไหนเพราะว่ากลัวโดนหลอก
<chuckles>
เออ
สรุปโดนโดนลุงบอกว่าร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบเอ้ย
<laughs> นี่ว่าจะเอาไปอยู่เนี่ยสัก สามสี่ ถุงนี่ เอาไปฝากเขา
แล้วแล้วแล้วชงนี่คือใช้ใบเยอะไหมคะ
แค่นิดเดียวลุงบอก ห่อนึงกินได้เป็นเดือนหนึ่งมั้ง สองเดือนนู่นนั่น
อ่ะลองไปเดินดู
อืม
จากที่เดินไม่คล่องเลยนะ
เดินอ่ะลองหน่อย
เดินไม่คล่องเลย
ไปเลย อืม อ่า
เบาไหมทีนี้
เบาค่ะ
เออ
วิ่งได้ยัง
<chuckles> ยังไม่เคยวิ่ง
แล้วแล้วเดินเร็วได้ไหม
เท้าต้องใส่ต้องใส่
เดินเร็วเหรอคะ
เออ
รองเท้าค่ะเดี๋ยว
มันก้อนปวดอะ มันเจ็บเท้าอะ
เอานี้สิก็ใส่สิ
<giggles>
อ่ะเอานี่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 เอา
เออใส่รองเท้าก่อน
อ้าวลองดู
เอาไปลองเดินเร็วๆสิเอา
เออจะได้
จากที่เดินไม่ได้อ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ดูหน่อย
โอ้
ได้อยู่ค่ะ
ปะอ๋อ
อ่ะดีกว่าตอนมาลงรถมาโหงงแงงมาเลย
เออ
<chuckles> ดีแล้วค่ะ
ต้องมี before กับ
อืม
after เลยนะคะ อันนี้คือ after
before ไม่เอา
before ด้วย
บี before ไม่ทัน โอเคแค่นี้ก่อนเดี๋ยวลุงรักษาเออบำบัดให้เขาก่อนนะ
ยัง
ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดี
โล่ง
โล่งค่ะ
มา
มันไม่ ขย่องเขย่งอะ มันไม่เหมือนกับ ตอนที่เราเดินอะ มันจะก้าวขาแต่ละทีรู้สึกว่ามันตึง
อืม ตอนนี้ไม่ตึงแล้ว
อันนี้มันอันนี้มันรู้สึกเบา
อืม แก้เข่าเสื่อมครับนะ เป็นมากี่ปี
ก็ตั้งแต่เริ่มต้นโควิดอะ กี่ปีแล้วไม่รู้อะ
หกปีหกปี
<coughs>
กระย่องกระแย่งมาหกปี <laughs> นี่เพิ่งมาครั้งแรกนะ มาครั้งแรกเลยเนี่ยมาจากนู่นเนี่ยกรุงเทพ
อืม
นะมาเอาป้ายด้วยสั่งทำป้ายป้ายบ้านเลขที่มาเอาป้ายด้วยแล้วก็ได้บำบัดไปด้วย นะ ดีใจไหม
ดีใจค่ะ
แล้วไม่คิดไปผ่าไปอะไรเลย
ไม่ค่ะ ไม่คิดค่ะ
ไม่เอาเลย
<chuckles> ไม่เอา
ปล่อยปล่อยไปตามเวรตามกรรมเลยอุ้ยรอลุงชาติแล้วเนี่ย
ค่ะ <chuckles>
คือถ้ามาหาลุงนะครับ นะไม่ต้องอายเนี่ยลุงก็ให้เนี่ยขาเนี่ยพาดตัวลุงอยู่เนี่ยสองข้างเนี่ย
อืม
เนี่ย เต็มที่ครับ ดูแล เบาแล้ว
ค่ะ
<laughs>
ไม่เจ็บแล้วเท่าไรแล้ว
ถ้า
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวถ้ามันดีมันเบาแล้วไม่มีอะไรไม่เป็นไรแล้วก็เอายาหม่องเนี่ยนะ
ค่ะ
นวดเองแล้วก็กดอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยกดอย่างนี้นะ
อ๋อค่ะ ค่ะ
ต้องทำนะ
ค่ะ
แล้วจะได้ไม่ต้องมาหาลุงอีก
อ๋อ <laughs> กลัวมาหาอีก
<laughs> เนี่ย
แต่ตรงนี้ยังจี๊ด
ถาม
ๆ อยู่
ถามคนขับรถยัง
<laughs> ต้องคนขับรถ <laughs> เดี๋ยวคนขับรถถูกใจแล้วมาบ่อย <laughs>
มาเถอะครับ ลุงแก้เข่าเสื่อมให้ บางคนก็กลัวเพราะบอกว่าตอกเส้นแล้วกลัวไม่ต้องกลัวครับ
กลัวค่ะ กลัว
กลัวไหม
กลัวค่ะสวัสดีค่ะ
ตอนนี้หายตอนนี้ยังกลัวอยู่ป่ะ
ไม่กลัวค่ะ <laughs> ไม่กลัวแล้วค่ะ
อ้าวเนี่ยบอกบอกผู้ชมดิ
ตอนนั้นกลัวมากเลย ได้ยินบอกว่าตอกเข่า
ตอนนี้ไม่กลัวแล้ว
<chuckles> ตอนนี้ไม่กลัวแล้วค่ะ มันเบา <chuckles>
<laughs>
แต่ตรงนี้ยังจี๊ด ๆ อยู่
แต่ถ้าจะมานะครับต้องนัดล่วงหน้านะครับ ต้องนัดนัดล่วงหน้า
อืม
แล้วนัดแล้วต้องมานะถ้านัดแล้วตกลงคุยนัดแนะกันแล้วไม่มานี่
อืม
ด่ายันลูกบวช
โกรธยันลูกบวชเลย
เออโกรธก็บอกคนคนโบราณก็บอกโกรธยันลูกบวชอะเนาะ
อ๋อ ค่ะ
ป้าหาถุงใส่อันนี้สักสามอัน
คือถ้าอยากจะให้ อยากจะให้ลุงบำบัดนะครับ โทรบอกนะครับโทรโทรนัด
เอาไปเผื่อใครก่อน
เผื่อยายต้อยสักอันหนึ่ง ยายต้อยว่าไขมันเยอะ ยายน้อยเอาเปล่ายาย ไม่เอาแต่แค่นี้ก่อน
ให้ตาทินห่อหนึ่ง
เออ
กินเป็นเดือนอ่ะ
ใช่
เป็น
ไม่งั้นเรา ถ้ามันหมดแล้วเราก็ขาดทุนเขาได้
เป็นชาสมุนไพร
ไม่เป็น
เนี่ยผมต้องสั่งสั่งเขาทำ
อ๋อ
ผมปลูกเองก็ตายหมด นะผมต้องสั่งเขาทำ
เดี๋ยวร้อนนะ
แต่แต่ต้องไปเก็บเขานะเนี่ยถุงละร้อยห้าสิบเนี่ย
เป็นไรนะผมชอบซื้อไปฝากนะไหนมัน
ไม่อย่างน้อยเอาเขาหน่อยทั้งยี่สิบสามสิบบาท
เพื่อนสนิทกัน อืม เป็นเป็นไอ้นั่นแก้เคล็ดเหรอ?
ใช่ไหม เออแก้เคล็ดเอา
เดี๋ยวไม่หาย
เดี๋ยวไม่หาย
อืม
อะไรก็ตามอยู่ยาเนี่ยเอาเขาหน่อยสักบาทสองบาทก็ยังดี
อ๋อ ค่ะ
คือบุญก็บุญทานก็คือทานแต่ว่าโลกกรรมโลกเวรน่ะเขาต้องใช้แล้วเราเอาเงินไปทำบุญให้เขาทีหนึ่ง
ค่ะ อ๋อ อ๋อ ค่ะ
โลกละ
เบาแล้วค่ะ ไม่จี๊ดแล้ว <chuckles> เบาเยอะเลย ไม่จี๊ดแล้ว เมื่อกี้จับไม่ได้แล้ว
เนี่ยเดี๋ยวจะไปซื้อหวยวันที่หนึ่งสามแปดเจ็ด
อืม
เลขสวย
เดี๋ยวยังไม่ได้ติดไอ้นี่ตัวแขวนเตือนด้วยนะ
อ่าเดี๋ยวติดตัวแขวนให้ผมด้วย
ใช่
กลางคืนเงียบดีไหมคะเนี่ย
ทุ่มหนึ่งต้องขึ้นบ้าน ถ้าคนกลัวผี แต่ลุงนั่งมาที่อยู่ตรงเนี้ย
อ๋อ
จนสองทุ่มสามทุ่ม
ค่ะ
เงียบไง
อืม ดูแล้วท่าทางเงียบ
แต่หมาหอนทุกคืน
เนาะ แต่ยังดีมีบ้านใกล้ ๆ อยู่นะ
นี่ญาติพี่น้องทั้งหมดเลย
อืม
เมื่อกี้ไปทักทายนางช้างกับเจ้าหมีแล้วสิ
บอกมาดีมาดีไม่ต้อง
เงียบกิ๊บ
เงียบ มาดีมาดี
วันนั้นนางช้างกระโดดข้ามกำแพงพรวดมานี่
เนอะ
โอ้โหตกใจเลยอ่ะ
กลัวอะไรเหรอ กลัวอะไร
วิ่งเข้าหาคนนึง
กลัวอะไรเหรอ
เราก็กลัวมันจะง่ำเขาด้วยแต่ดีมันเป็นไอ้เจ้าช้าง ถ้าเป็นไอ้เจ้าหมีนะ ไอ้ยักษ์ดำมันน่ะ
อื
โอ้โห
ม อืม
เวลาก็นั่งอยู่เงี้ย เอ้ย อะไรแวบๆวะ ป้าเขาบอกไอ้ช้างหลุดมา
อืม เหรอ อ๋อ เลยล่ามไว้เหรอ มัดไว้
ไม่ได้ล่ามครับ ขังปล่อยไว้อย่างนั้นน่ะ
อ๋อ เหมือนกับที่บ้านแม่เนี่ย
แต่เขาโดดข้ามมาเลยไง
เหรอ
แล้วก็ไปดูมันมาอย่างไงวะ ต้องเอาจักรยานเด็กไปขวางไว้นะ เขาปีนโอ่งอะ
อื ม อ๋อ
ก็เป็นแบบไอ้ไอ้พวกที่โดดข้ามตึกข้ามภูเขากันน่ะ
เออ <chuckles>
แหม ไม่รู้มันไปฝึกมาจากไหน
บ้านมันยังไม่มีต้นไม้สักต้นเลย
หายเจ็บแล้วครับ
ค่ะ เบาค่ะ <laughs> ไม่ร้อง
ไม่เจ็บแล้ว
<laughs>
เรียบร้อยครับ นะ สองข้างดีขึ้นแล้ว มีไหม มีอีกไหมตรงไหน
ค่ะเออ ไม่ค่ะ เบา
โล่งแล้ว
ค่ะ
โอ้โห แป๊บเดียวครับ โอ้โห เป็นมาหกปี
อืม
อย่ากลัวครับ ใครที่ ที่เป็นนะ ที่เป็นอาการเข่าปวดเข่าเข่าเสื่อมงอขาไม่ได้ เดินกระดองกระแดงนะ ขึ้นบันไดชั้นสองยังไม่ได้เลยนะ ต้องลูดเสาขึ้นกันไปเลยนะ
อืม
มาเถอะครับ มา มาลองดู
ตอนแผ่นดินไหวอะ เขาให้เดินตั้งแต่ชั้น สิบห้า
อือหือ
ปวดไป สาม ส สอง อาทิตย์ สาม อาทิตย์ <chuckles>
โล่งเลยไหมตรงนี้
ค่ะ โล่งค่ะ ไม่เจ็บเหมือนกับตอนที่จิ้มตอนแรก
เออ อ่าตอนนี้ตรงไหนอีก
อยาก ตรงเนี้ย เพราะว่าตั้งแต่จักรยานล้มอะ มัน มันปวดไม่หาย แล้วเมื่อคืนนี้มันเพิ่งบวมขึ้นมาเนี่ย เพราะว่ามันงอไม่ได้อะ อืม
โอ
อืมงอตรงนี้ไม่ได้
้
ผีผีดึงจักรยานกันลุง
จะ
เอาเมื่อกี้เนี่ย
เขาบอกเขาบอกผีดึงจักรยานจริงๆมีจริงๆใช่ไหมคะ
เมื่อกี้จอดรถเนี่ย จริงไม่ได้โกหกเลยผมเห็นแล้วเออพี่หงอกขับมาแล้วก็
อ๋อ อืม
อาจารย์นั่งมา
อ๋อ
ผมก็ยังว่าเฮ้ยพี่หงอกแกบอกแกมาสองคนกับเมียแกกับยาย ตากับยายมาเอ้าแล้วไอ้ข้างหลังมาเฮ้ยสงสัยเพื่อนที่ที่คุยโทรศัพท์กันน่ะสงสัยเอาเพื่อนมาด้วย
อืม
ก็เห็นแล้วว่านั่งนั่งอยู่กำลังเก็บของแล้วข้างหลังนะอีกคนนึงกำลังชะเง้อมองอย่างนี้เลย
เหรอ
เออ
เออแต่เป็นผู้ชายใช่ไหม
ผมว่าเป็นผู้ชายเพราะหัวเกรียนๆสั้น
อ้วนอ้วนกว่าจะ อ้วนกว่าคุณเขาหน่อยใช่ไหม
ไม่เห็นเห็นแต่หัวโยกไปโยกมาเหมือนชะเง้อมองแบบ
อืม แต่หัวยังไม่ขาว
ไม่ขาวอะแต่มันฟิล์มมันดำไงก็เห็นเป็นเงาคนนั่นแหละ
ใช่ใช่ใช่เงาคน อืม
ก็พอลงมาอ้าว
ไป ไปไหนชอบทำไมชอบตาม
พอพี่งอกลงมาอ้าวทางทางนี้ลงมาแล้วผมก็บอกอ้าวแล้วอีกคนนึงอะ
อ๋อ
อ้าวเขาบอกเขามากันสองคน แล้วเราเห็น
อืม อยากมาเที่ยวด้วยเหรอ
นี่ลุง
<laughs> ฮะ
เวลาผมไปไหนมันจะมีไปด้วยไม่รู้ประจำรถคันเนี้ย
ไอ้รถคันนี้ครับมา
มีประจำ
คัน
เขาบอกมาสองคนแต่ ลุงเห็นแล้วว่าพี่งอกจากคนขับรถมาคนหนึ่งแล้วก็อ่าคุณพี่คุณยายคุณอาจารย์เนี่ยเขาก็ลงมาคนหนึ่ง ลุงก็ถามว่าแล้วอีกคนหนึ่งล่ะไม่มาเหรอ
อ๋อ
เอ้าเขาบอกมาสองคน
<chuckles> มาสองคน
<laughs> เรียบร้อยแล้วครับโดน มาเที่ยวบ้านลุง
อืมชอบชอบไปเที่ยวเรื่อย
มันจะเป็นเส้นมาอย่างเงี้ยปวดตุบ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 ตลอดเวลาเลยตั้งแต่รถล้มมา อะไรเหมือนกัน <laughs> หูมันวิ่งหานิ้วมือเลยอ่ะ <chuckles> คุณ
นั่นแหละเขาทำเป็นก็อย่างนั้นแหละ
<chuckles> แล้วไม่ไม่ค่อยได้นวดพวกนี้นะ
ทำไม
ไม่ไม่กล้า
ทำไม
พวกนิ้วมือพวกแขน
โอ้ย
แต่ขานี่ให้น้องเขาที่บ้านอ่ะเหยียบ เพราะว่ามันไปไม่ไหว เนี่ยตรงนี้แหละเป็นเมื่อคืนเนี่ย บวมสูงขึ้นมาแล้ว
มันจะพายสมมาสักวัน
สมเราชวนมันแล้วมันยังไม่ละ
โอเคครับ นะลุงให้ดูว่าการที่เข่าเสื่อม
<chuckles>
เจ็บไหมเจ็บ
เจ็บค่ะแต่ตอนนี้เบาค่ะ
พอได้รับการบำบัดได้รับการตอกเส้น
<chuckles>
นะครับ
<chuckles>
นะได้รับการตอกเส้นไปแล้วแก้อาการเข่าเสื่อมแล้วเบาขึ้นแล้วก็เดินดีขึ้น
อ่าใช่ อืมใช่เดินดีขึ้น
นะครับ ยังไงก็ใครสนใจนะครับนะ
ก็มารักษานะแต่ทรมานนะ
เอ่อ บำบัดได้เลยครับวิชาล้านนาตอกเส้นครับจากลุงชาติหมอตอกเส้นล้านนาศิษย์แม่ครูพองพันธ์นะครับนะ
<chuckles>
เอ่อของพ่อครูดาวนี่แหละพ่อครูดาวที่อยู่ทางเหนือ นะภูมิปัญญาชาวบ้านพ่อครูดาวนี่เป็นต้นหลับต้นตำรับเลยนะครับ การวิชาตอกเส้นทางล้านนา ลุงก็จบจากลูกสาวพ่อครูดาวก็คือแม่ครูผ่องพันธ์มีศิษย์บางคนนะครับล้านนาตอกเส้นจบจากแม่ครูแมวก็เหมือนกันครับ คือเราจบมาจากศาสตร์เดียวกันล้านนาตอกเส้นนะครับ ขอบคุณครับทุกคนครับที่ติดตามชมลุงนะครับ ก็ใครที่มีความสนใจก็ติดต่อมาล่วงหน้านะครับ <laughs> ล่วงหน้านะบอกไว้ก่อนนัดก่อนนะล่วงหน้าโชคดีครับทุกคนครับบ๊ายบาย